สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง After the Match นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับ ผมที่เชลซีก็เปิดบ้านเฉือนคริสตัล พาเลซไปนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของคนในภาพเลยนะครับ คายฮาแวร์ตซ์นะครับนะ ในช่วงครึ่งหลังครับ นาทีเอ่อหกสิบสี่ นะครับ ผมเป็นลูกโหม่งนะนะครับ ผมได้จาก จุดเริ่มต้นก็จาก ลูกลูกเตะมุมนะครับ ผมก็ขออภัยนะนะครับผม ติดติดอาคารนิดนึงก็เป็นเป็นลูกเตะมุมนะครับ ผมเป็นการ เล่นกันร่วมกันน่าจะเป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์กับซีเยตมั้งผมผมไม่ชัวร์นะ คนคนน่าจะเป็นซีเยตอะนะครับผมที่เปิดไปคือเล่นกันอะตอนแรก คือเหมือนจะเปิดแต่ว่ากลายเป็นเล่นเล่นสั้นแล้วก็ ต่อบอลกันไปมาแล้วก็ ซีเยตตั้งบอลแล้วก็เปิดมาแล้วก็พอดีเลยนะคายฮาแวร์ตซ์มงเข้าไปเสาแรก ก็สวยพอสมควรนะครับผมก็ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นก็ เกมมันก็ต่างฝ่ายต่างหาโอกาสทำประตูนะครับผมก็ โอเคเราไปว่ากันนะครับในรูปเกมนะ คืออย่างนี้แล้วกันนะครับผมวันนี้ คนที่ได้รับโอกาสอย่าง บาดีชิล ลุยส์ฮอล ชูกูเมกาอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสัมผัสเกมนะนะว่าเพราะว่า เอาง่ายๆคือ ผมใส่ใจในเรื่องกองหลังนะครับกองหลังเนี่ยผมมองว่า เรื่องอายุสำคัญมากนะครับผมคือจะเก่งไม่เก่งไงไม่รู้แหละนะครับผมแต่ว่า ผมว่าเป็นสองตำแหน่งนะทั้งผู้รักษาประตูและแนวรับคือในเรื่องแนวแนวรับเนี่ยโดยเฉพาะกองหลังกับผู้รักษาประตูเนี่ย ผมมองว่าอายุน้อยไม่ค่อยเหมาะนะไม่ค่อยแบบ จะคาดหวังอะไรมากมายนะครับตำหนิ ได้แต่ว่าไม่ใช่แบบว่า จะต้องแบบว่าเขาเป็นคน ชี้ขาดของทีมว่าทีมเล่นคือเสียประตูเพราะเขาอะไรแบบนี้มัน ผมว่า อย่างลุยส์ฮอลเนี่ยโอเคครับมันเป็นแบ็คก็จริงแล้วแบบแต่ว่ามัน มันดีกว่ามาร์คคูคูเรย่าต้องต้องพูดตามตรงนะครับถึงแม้ น้องจะอายุแค่สิบแปดปีนะครับแต่ว่า คือเขากล้าเล่นนะครับผมคือ ผมเห็นแววตั้งแต่เกมกับแมนซิตี้และคาราบาวคัพมานะครับ ที่เอติฮัดอ่ะ คือเขาเป็นเป็นแบ็กสายบุกแล้วก็เกมรับเนี่ยมัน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 ขึ้นกับอายุนะครับเพราะว่า กองหลังเนี่ยมันต้องใช้เวลาจริงๆมันต้องมีอายุระดับหนึ่งเพื่อ ทันเกมอ่านเกมได้ทันสถานการณ์ ใจเย็นนะครับผมไม่เลิกลากนะครับผมแล้วก็ ทางบอลอะไรเงี้ยเจอมาบ่อยใช่ไหมครับประสบการณ์เยอะไง มันก็จะรู้ว่าจะดักทางบอลยังไงเวลาสกัดคู่แข่งอะไรเวลาเจอปีกที่มัน แพรวพราวความสามารถเฉพาะตัวอะไรแบบนี้นะครับผมพยายามจะเลี้ยงผ่านอะไรแบบนี้นั่นแหละนะครับคือ ผมเลยมองว่าทั้งบาเดชิลทั้งลุยส์ฮอลวันเนี้ยโอเคเลยนะครับโดยเฉพาะบาเดชิลเนี่ย รู้สึกว่าการส่งบอลอะไรเงี้ยค่อนข้างมั่นคงนะครับผมค่อนข้างที่จะออกบอลได้ดีกว่าคูลิบารี่อ่ะผมผมพูดได้เต็มปากเลยนะว่า เรื่องการออกบอลแล้วผมว่ามันแน่นอนกว่าถึงแม้เรื่องการป้องกันอะไรเงี้ยมันอาจจะยัง ไม่ ยังแบบเราวางใจยังไม่ได้สนิทใจเหมือนเตียโกซิวาอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่า คือด้วยอายุอ่ะนะครับผมมันก็เลย ต้อง แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะครับผมต้องต้องแยกกันนะครับผมว่าแบบเราจะไป ไว้วางใจอะไรขนาดนั้นมันมันก็ไม่ใช่นะครับผมที่ คือนักเตะอายุมากๆเนี่ยเออใช่อย่างเงี้ยเราต้องคาดหวังได้แต่อายุน้อยๆเนี่ยอย่างชาโลบาอะไรเงี้ยโดนวิจารณ์เยอะนะครับผมแต่ว่าเกมเนี้ย ไอ้ลูกก่อนจบเกมอ่ะที่ตัดได้ผมไม่ชัวร์ว่าเป็นเอดูอาร์หรือซาฮานะน่าจะซาฮาคือ กำลังจะได้ยิงอ่ะอ่าแต่เข้าไปพัวพันจนจนสกัดได้อ่ะนะครับผม ก็เลย อย่างเงี้ย มันคือ ความความเสถียรภาพอะความคงเส้นคงวาคือแน่นอนอยู่แล้วกองหลังเนี่ยอายุไม่เยอะอะมันจะไม่ค่อยคงเส้นคงวามากนะครับ เกมไหนดีมันก็ดีเลยเกมไหนแย่มันก็แย่เลยนะครับผมคือแบบทำอะไรก็ผิดไปหมดอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็เลยเกมวันเนี้ยโอเคชนะแต่ว่า มันต้องพัฒนาไงนะผมมันต้อง จับจับให้ได้ว่าเออเราเล่นแบบนี้แหละ แต่ว่าเราต้องพัฒนาในส่วนไหนเราต้อง ปรับปรุงเรื่องเกมรุกอะไรให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผมผมจึงแบบเสียดายมากนะที่ไม่ได้เห็นชูฮาวเฟลิกซ์อ่ะมัน ถ้าเกมเนี่ยผมว่าถ้าเขาอยู่นะ มันอาจจะไหลลื่นกว่าเนี่ย ผมมองนะด้วยความสามารถเฉพาะตัวไงวันนี้เนี่ย ถึงกระทั่งต้องดันชูโอเมก้าไปเล่นแล้วชูโอเมก้าเนี่ย มันต้องเห็นใจเขาอะที่ไปเล่นตำแหน่งที่เขาไม่ถนัดผมมองเลยนะว่าเขาเป็นแบบ เป็น box to box ได้อะ เล่นกองกลางมากกว่าจะไปเล่นตัวรุกเป็นริมเส้นอะไรแบบเนี้ย สังเกตการยืนเห็นไหมครับคือเขาด้วยความธรรมชาติและความเคยชินผมผมมองจุดนี้มากครับว่า นักเตะคนไหนมันจะเล่นตำแหน่งยังไงเนี่ย มันดูด้วยธรรมชาติได้เลยครับ เมสันเมาส์เห็นไหมครับเวลาเล่นตรงกลางเนี่ย ตำแหน่งเขามักจะไม่อยู่กับตรงกลางนะ จะไม่ค่อยเหยียบอยู่ใกล้ๆจอร์จินโญ่ จะขึ้นบนขึ้นสูงอยู่ตลอดเพราะว่าด้วยธรรมชาติด้วยตำแหน่งด้วยหน้าที่เขาแบบ เป็นเป็นเป็นคล้ายๆแบบตำแหน่งธรรมชาติเขาอะคือมันตัวรุก ไม่ใช่คอยคุมเกมหรือคุมจังหวะหรือคอยอยู่หน้ากองหลังไม่ใช่ มันถึงมันถึงบอกว่าเขาเล่นได้ไม่ดีอ่าเห็นไหมครับเขาต้องเล่นตัวบน ส่วนคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยถ้าจะดึงศักยภาพเขา อย่างเกมเนี่ยโอเคนะแต่โดยรวมอาจจะยังดู ธรรมดานะครับผมแต่ไอ้ลูกที่มันได้ใจแฟนก็แบบ ขยันอ่าใช่ไหมครับเรียกฟาวได้วันนี้โอ้โหเรียกฟาวได้กระจุยเลยนะสำหรับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับแต่ว่า คือ ด้วยหน้าที่เขาอะ เล่นกองกลางเนี่ยมันต้องตัดทั้งตัดเกมทั้งทำเกมด้วย มันไม่ใช่สไตล์เขาเลยครับเออคอนเนอร์กาลาเกอร์ไม่ใช่สไตล์นี้นะเป็นสไตล์ที่ขึ้นไปสอดแล้วก็ไล่ press แดนบน เออเขาจะเป็นตำแหน่งแบบ เป็นตัวธรรมชาติเขาเลยคือ อยู่ตัวบนอะ หรืออิสระอ่าเป็นตัวแบบกองกลางที่ให้อิสระเขาหน่อยเพราะว่า บางทีเขาจะไปช่วยไล่บอลกับเพื่อนได้หรือขึ้นไปสอดยิงประตู กองหน้า โดนประกบใช่ไหมเขานี่แหละจะขึ้นไปสอดยิงประตู แต่ทีนี้มาอยู่เชลซีเนี่ย หน้าที่เขาเยอะครับหน้าที่มันเยอะเกินอ่ะ มันก็เลยทำให้อย่างทุกวันเนี่ยมันก็เลยรับภาระได้มันเยอะไป นะครับแล้วก็มีข่าวว่าเนี่ยพาเลซเนี่ยก็สนใจจะดึงกลับไปอีกรอบนึงอ่ะ จะยื่นข้อเสนอให้กับเชลซีในช่วงท้ายๆตลาดมกราคมเนี่ยก็ต้องรอติดตามว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์จะอยู่หรือไปนะครับผมจะยังอยู่กับทีมต่อยังจบฤดูกาลไหมหรือว่าจะย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้เลยนะครับก็ไปว่าในเกมนะครับผม กลายเป็นว่าจังหวะลุ้นประตูเป็นของคริสตัลพาเลซนะตอนแรกเนี่ยเชลซีก็พยายามบุกนะนะผมมาด้วย passion เลย นะครับผมแล้วก็เพิ่งก่อนเกมเพิ่งไอ้นี่ด้วยนะ รำลึก ของการเสียชีวิตไปนะของจานลูก้าวีเอลลี่แต่ว่ากลายเป็นว่าโอกาสเนี่ย เป็นของคริสตัลพาเลซสองครั้งซ้อนๆเลยนะผมในช่วงยี่สิบนาทีอ่ะ จาก มิเชลก่อนนะยิงยิงซ้ำติดเซฟมั้งนะครับผมติดเซฟเกป้าที่ พยายามเล่นกันในกรอบ กรอบหกหลานะครับผมแต่ว่า มิเชลยิงไปติดเซฟและอีกลูกนึงนะครับเป็นการ เบิ้ลบอลอ่ะนะครับผม แล้วก็เบอร์เจ็ดเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะเบอร์เจ็ดเนี่ยเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ อ่า โอลิเซ่อ่าโอลิเซ่นะครับผม วอลเล่ด้วยด้วยซ้ายแต่ติดเซฟเกป้านะครับผมโอ้กลายเป็นว่าคริสตัลพาเลซได้ลุ้นกว่านะครับผมในช่วงต้นครึ่งแรก นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเชลซีก็มีลุ้นบ้างนะครับสามครั้งซ้อนนะจากเตียโกซิวาแต่ไอจังหวะที่สองเนี่ย ไปโดนล้ำจับล้ำหน้าก่อนของไคฮาวเวิร์ตแต่ว่ายิงไอจังหวะสามที่ยิงไปเนี่ยติดเซฟเนี่ย ยิงดีแล้วครับแต่ว่าก็ อ่าทาง อ่ากูเอต้าเนี่ยเขายังปฏิกิริยาดีอยู่นะครับ แล้วก็อีกจังหวะนึงเนี่ย ซีเอเปิดแล้วก็ฮาแวร์ตซ์ได้มงก่อนแล้วนะแต่ว่าข้ามคานไปนะผมแล้วก็ปะทะกับผู้รักษาประตูไปด้วยเจ็บไปนะผมแล้วก็ มีอยู่ลูกนึงที่ น่าน่าไอ้นี่มากเลยแบบ ได้แบบน่าจะใกล้เคียงที่สุดในครึ่งแรกก็คือจังหวะของลุยส์ฮอลครับที่คอนเนอร์กาลาเกอร์เปิดจากกรอบขวาไปทางเสาไกลอ่ะแล้วลุยส์ฮอลอยู่คนเดียวเลยนะแต่แปรแปรสวนกลับไปไปทางไปทางขวามือตัวเองต่ออ่ะแบบ คอนเนอร์กาลาเกอร์มาจากทางขวาใช่ไหมครับเปิดปุ๊บแล้วก็ส่งเหมือนเหมือนยิงย้อนกลับไปอีกทีนึงอ่ะ นะครับผมก็เลย อ่าไม่ได้ประตูแบบน่าเสียดายนะครับ แต่แล้วเนี่ยไอช่วงคริสตัลพาเลซช่วงท้ายเกมเนี่ย ได้ลุ้นเลยนะ เซฟจากเส้นเลยครับเกป้านะครับผมแต่ว่าก็ตามนั้นนะครับผม แล้วก็ก่อนจะจบครึ่งแรกเนี่ยซีเยตยิงไปติดเซฟอีกทีนึงยิงวอลเล่เต็มเต็มที่เลยนะด้วยซ้ายแต่ก็ติดเซฟนะครับผมก็จบเกมไปนะในครึ่งแรกเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลังเนี่ย เกป้าออกเซฟอีกนะครับผมวันนี้เซฟเยอะมากนะ ส่วนตัวผมให้ man of the match ได้เลยอ่ะ ถ้าไม่ได้เขาอ่ะหลุยซาฮาอ่าวิลฟรีดซาฮาแม่จะพูดหลุยซาวิลฟรีดซาฮาหลุดไปอ่ะนะผมเป็นน่าจะเชลซีจ่ายพลาดกันมั้งแล้วก็หลุดไปโอลิเซ่จ่ายให้ซาฮาแล้วก็ตะบันด้วยขวาเหมือนชกบอลออกมาเลยแบบยิงแล้วก็แรงแค่ไหนก็ชกแรงขนาดนั้นเลยนะผมแล้วก็ คายฮาแวร์ตก็ยิงแต่ว่าเบาไปนะเข้ามือเข้าซองเลยนะผมแล้วก็จน มาได้เตะมุมนะครับคือคอนเนอร์กาลาเกอร์จริงๆนะครับผม เท่าที่ ดูนะครับผมคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ย เตะมุมนะครับผมไม่เล่นไม่เล่นเตะมุมนะเล่นสั้นครับส่งให้อ่า แบบ ส่งให้ฮาคิมซีเยตนะครับผมคือส่งตอนแรกส่งจังหวะแรกนะฮาคิมซีเยตส่งคืนแล้วก็ส่งกลับแล้วก็เปิดให้คายฮาแวร์ตซ์หม่งเข้าไปนะครับนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมก็ช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นการปลดล็อกให้กับแฟนเชลซีนะโอ้โห เกือบจะเสียเกือบจะเสียแต่ก็มาได้ประตูนี้นะครับผมแล้วก็ จังหวะได้ลุ้นนะครับผมของ การยิง ของ แบบเมสันเมาส์เปิดมาปุ๊บแล้วก็เปิดผมว่าน้ำหนักมันแรงไปนิดหนึ่งที่คายฮาแวร์ตซ์เกือบมงได้อะนาทีประมาณสักแปดสิบอ่ะ นะครับผมที่ เป็นลูก ฟรีคิกอ่ะนะครับผมแล้วก็เมสันเมาส์หลุดไปทางขวาแล้วก็เปิดเข้ามาตรงกลางอ่ะรู้สึกน้ำหนักมันจะ น่าจะแรงไปด้วยแล้วก็คือผมก็ไม่รู้ว่าคายฮาแวร์ตซ์มันได้แบบ คือโอบาเมยองสื่อสารกันหรือเปล่าแบบปล่อยหรือเปล่าจะแบบบอกปล่อยอะไรเงี้ยแต่ว่า คายฮาแวร์ตซ์ก็มงแล้วมันบางไปแล้วก็หลุดหลุดกรอบออกไปนะผมไม่ แม่แบบน่าเสียดายนะครับผมแล้วก็ ช่วงท้ายเกมเนี่ย เกป้าก่อเซฟอีกนะผมลูกยิงไกลของ นักเตะพาเลสอ่ะเดี๋ยวผมดูคูเล่อ่ะยิงไกลแล้วเกป้า ลอยตัวเซฟมือเดียวอ่ะข้ามคานไปแล้วก็อย่างที่บอกจังหวะสุดท้ายท้ายเกมเลยอ่ะที่ น่าจะเป็นเอดูอาร์ไม่ใช่ซาหานะเอดูอาร์ที่ ชาโลบามาผัวพันแล้วก็ จนจนทำออกหลังไปเองอ่ะไม่ได้ยิงอ่ะนะครับผมก็เลย คือทดเจ็ดนาทีทดเกินมาด้วยนะช่วงนั้นอ่ะนะครับผมไปพัวพันพัวพันจน อ่าเอดูอาร์ยิงแบบแป๊กๆแล้วหลุดหลุดออกหลังไปเองนะผมก็เลย จบเกมไปครับไม่มีอะไรครับจบเกมไปครับเชลซีก็ ทำได้นะผมชนะเก็บสามคะแนนได้ชนะเฉือนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของคายฮาเวสนะผมก็เลย ตามนี้นะครับผมผิดพลาดยังไงขออภัยไว้ด้วยนะก็พูดสรุปสรุปนะครับในเกมที่เกิดขึ้นนะครับผมจังหวะลุ้นประตูเนี่ยผมว่าพาเลซก็ลุ้นได้ลุ้นนะแต่ว่า ก็ติดเซฟเกป้านะผมก็เลยโชคร้ายไปส่วนเชลซีมาได้ประตูเนี่ยครับของคายฮาเวสก็เลยเก็บสามคะแนนไปได้นะครับในรอบกี่เกมมาพอตเตอร์ไม่ชนะมานานแล้วนะครับผมก็ ปลดล็อกสักทีนะครับผมเกมหน้าเจอลิเวอร์พูลเลยนะครับ ไอ้คู่แรกด้วยนะครับผมนะทุ่มครึ่งนะครับผมก็ติดตามกันต่อไปเพราะว่าลิเวอร์พูลก็แพ้ไบรตันมาเมื่อคืนวันเสาร์อ่ะนะครับผม น่าจะศึกหนักสำหรับเชลซีนะครับผมในเกมวันเสาร์นะครับที่จะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับเกมนั้นนะผมยังลุ้นนะว่า เกมหน้าเนี่ยลุ้นว่าลิสเจมกับชีเวลน่าจะกลับมาทั้งคู่อ่ะขอลุ้นให้กลับมาคนใดคนหนึ่งใครก็ได้ครับกลับมาคนหนึ่งนะครับผมก็ตามลุ้นกันต่อไปส่วนซากาเลียเนี่ยพอตเตอร์เขาพูดหลังเกมว่าพักเดือนหนึ่งนะครับผมประมาณสี่สัปดาห์นะครับสำหรับเดนิสซากาเลียนะครับก็ไปดูรายชื่อครับ ที่พอตเตอร์ส่งมาครับ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับคือเล่นเหมือนเอาชาโลบาเล่นแบ็คขวาเลยวันเนี้ยนะครับผม โกเป็นเกป้านะครับผมให้ man of the match นะแม้จะ ใน WhoScored เหมือนติดดาวให้ซีเยตนะครับแต่ว่าผมให้เกป้าเพื่อเพราะว่าแบบช่วยให้เชลซีได้สามคะแนนไงนะครับผมผมให้เกป้านะครับ เกป้าเป็นผู้รักษาประตูครับเซนเตอร์สองคนก็บาเดชิลกับซิลวาแบ็คขวาเป็นชาโลบาแบ็คซ้ายเป็นลุยส์ฮอลนะครับ กองกลางกอนเนอร์กาลาเกอร์กับจอร์จินโญ่นะครับผมชูเมก้าขึ้นไปเล่นตัวบนเลยนะนะครับผมแต่ว่า คือดูแล้วเหมือนตัวเชื่อมเกมแล้วเยื้องๆไปทางซ้ายด้วยซ้ำอ่ะแบบประสานงานกับลุยส์ฮอล นะครับผมทำบ่อยนะทั้งคู่เลยนะผมรู้สึกจะทำบ่อยเลยในช่วงครึ่งหลังอ่ะนะผมแบบคอยประสานงานกันเมสันเมาส์เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวอิสระมากกว่าถ้าแผนแบบนี้นะคือผมว่าเมาส์น่าจะเป็น มิดฟิลด์ตัวอิสระนะครับตรงกลางมากกว่าชูเมก้ายืนริมเส้นฝั่งขวาไปนะครับซีเอต ปีกขวานะเออชูเมก้าซ้ายนะขอไปชูเมก้าซ้ายแล้วก็ซีเอตปีกขวานะครับหน้าเป้าเป็นคายฮาวเวสนะครับ สำรองเนี่ย ใช้ ไม่เต็มโควต้านะสี่คนนะผมก็เอาโอบามายองแทนชูวูเมกานะครับอ่า คูลิบารี่แทนลุยส์ฮอลผมลุยส์ฮอลเนี่ยตอนครึ่งแรกเนี่ยเหมือนเจ็บๆนิดนึงอ่ะแต่ ที่ผู้บรรยายบอกว่าเหมือน อาการแบบเหมือนเดินกระเพกนิดนึงแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะก็ลุ้นว่าขอให้ไม่เจ็บแล้วกันนะสำหรับลุยส์ฮอล ก็คือคูลิบารี่ลงมาเล่นแทนแบ็คคือลงมาเล่นแบ็คซ้ายแทนเลยนะครับผมในเกมวันนี้แล้วก็ โควาซิชเนี่ยแทนไคฮาเวสแล้วก็เซซ่าอัสปิริเกต้าแทนฮาคิมซีเยตนะครับผมก็ประมาณนี้สลับรายชื่อแล้วก็ตัวสำรองที่ใช้ในเกมนี้นะครับสี่คนนะครับไม่เต็มโควต้านะใบเหลืองนี่มีสองคนนะกาลาเกอร์กับจอร์จินโญ่ที่โดนไปคนละใบนะผมใบเหลืองใบเหลืองว่อนทางคริสตัลพาเลซอ่ะหกใบอ่ะนะครับผมนะ แต่ในเนี่ยมันเขียนห้านะ อ๋ออ่า เอ่อเวล่าโดนอ่าโอเคนักเตะไม่เกี่ยวผมลืมไปนะไปถึงเวล่าโดนใบเหลืองไปด้วยนะแต่ไม่นับนะเอานักเตะเฉยๆอ่ะ stat ของ PremierLeague ถูกแล้วครับ ที่อ่าคริสตัลพาเลซโดนใบเหลืองห้าใบนะครับ ก็สถิติหลังเกมนะครับผมเชลซีครองบอลไป หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยิงทั้งหมดสิบห้าครั้งเข้ากรอบแค่ห้าโอ้โหน่าจะยิงได้ครึ่งนึงนะตามจริงอ่ะครึ่งต่อครึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ยิงหลุดกรอบไปเองบ้างอะไรบ้างนะครับ สัมผัสบอลไปเนี่ยแปดร้อยสิบหกครั้งเลยนะครับผ่านบอลไปห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าครั้งนะครับผม เตะมุมเนี่ยสิบเอ็ดครั้งเลยนะครับล้ำหน้าไปสามนะครับเสียฟาวไปสิบนะครับผมใบเหลืองอย่างที่บอกครับสองใบจอร์จินโญ่คอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ stat หลังเกมนะครับผม เอ่อถือว่าเป็นโอเคนะครับผมก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับผมระดับหนึ่งแล้วกันไม่ได้แบบว่า ดีจนแบบแฟนเชลซีน่าพอใจอ่ะครับแต่ว่าก็คือว่าอ่ะชนะก็โอเคครับเก็บมาได้เป็นยี่สิบแปดแต้มนะแต่ยังแต่ยังอยู่ที่เดิมนะอันดับสิบนะครับผมก็ รู้สึกจะคะแนนเท่าลิเวอร์พูลเลยมั้งนะครับผมก็ติดตามดูกันต่อไปก็เชียร์กันต่อไปครับก็อันดับได้เท่าไหร่จะไปเล่นบอลยุโรปถ้วยไหนอะไรยังไงก็ตามนั้นแต่ผมไม่อยากให้ไปเลยนะอยากจะให้เป็นเหมือนฤดูกาลคอนเต้อะนะผมเพื่อจะได้โฟกัสในลีกบ้างอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มีการเปิดตัวนะช่วงพักครึ่งครับ อ่า มิคาโลมูดิก มิคาโลมูดิกนะอ่านจะอ่านชื่อประมาณนี้มั้งนะครับมิคาโลมูดิกนะครับปีกวัยยี่สิบสองปีครับจากชัคตาโดเนตนะครับย้ายมาร่วมทีมเชลซีนะครับก็ร้อยล้านยูโรนะครับผมประมาณ แปดสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับผมที่ บี บี ซี เขียนไว้นะครับก็คือ อ่าเงินต้นเนี่ยเจ็ดสิบล้านยูโรหกสิบหกล้านปอนด์ประมาณเนี้ยหรือหกสิบหรือเท่าไหร่นะประมาณเนี้ยเจ็ดสิบล้านยูโรแล้วกันเอาเป็นที่เข้าใจนะครับแล้วก็ add-on เนี่ยสามสิบล้านยูโร นะครับผมประมาณนี้นะครับนะครับผมสำหรับ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้แล้วก็มีการ ยืนไว้อาลัยก่อนเกมนะสำหรับจานลูก้าเวียรี่ครับตำนานเชลซีที่จาก ที่เสียชีวิตไปนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันในเกมกับลิเวอร์พูลเลยนะผมพักยาวๆช่วงนี้ก็ตามข่าว นักเตะไปนะผมเดือนมกราคมเดือนเดือนอ่าของเดือนนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำนะ Transfer Talk เนี่ยเพราะว่าข่าวมีเยอะนะผมก็ติดตามในเพจละกันนะผม เชลซี News Update นะที่ทำไว้นะพวกที่ลิงก์ลิงก์ด้านล่างนะยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ยังไงครับก่อนจากไปนะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะผมสำหรับวันนี้ในช่วง AfterTheMatch เกมที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะคริสตัล พาเลซไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ